ค่ะพ่อบุญค่ะ
สวัสดีครับพ่อบุญครับสวัสดีครับ
ค่ะมื้อนี้ช่องสาวหนิงพารวย
ทองพูน Channel ครับ
ค่ะมาติดตามแนวทางตัวเลขความฝันกับพ่อบุญเนาะค่ะ
ครับ
ในงวดวันที่ 2 พฤษภาคม 2567 ไปฝากท่านผู้ชมทางบ้านค่ะ ได้ยินว่าพ่อบุญนี่ฝันแล้วว่าซั่นฝันได้จักมื้อแล้วคุณพ่อ
โอ้ยฝันได้3-4มื้อแล้วได้5มื้อแล้ว
3 4 5มื้อแล้วเนาะ
เออ ประมาณ
ค่ะฝันจังไดคุณพ่อเว้าสู่ฟังหน่อยค่ะ
ฝันว่าเห็นป้าแตนว่าเราคือจังว่ามักกันนี่นะ
ค่ะ
เราหันหลังมาเจ้าของเพิ่นไปกอดเบิ่งแล้วเฮ็ดใส่นะ
ค่ะ
ว่าเราสิปรับไหมใส่โทษเราบ่ปรับเว้ย
อืม คุณพ่อนี่ไปกอดเพิ่นว่าซั่นซะ
ไปกอดเพิ่นกอดซื่อนี่ล่ะ
กอดแล้วกำนมพร้อม
เออ มันก็ซื่อนุ่มพอเราพอดี
อืม ค่ะ
เราง่วงหนาเบิ่งเราก็บ่วางไหลเราก็หัวอยู่
อืม แล้วจั่งใดต่อคุณพ่อ
ก็มีซ้ำนั่นล่ะเราก็บ่ว่าสิปรับไหมใส่โทษ
อืมฝันว่าได้กอด
อืม
เออฝันว่าได้กอด
ฝันสั้นๆฝันว่าได้กอดผู้สาว
ฝันสั้นๆนะ กอดผู้สาว
กอดพร้อมกำนมพร้อม
อืม
เออกำนมเราจังซี้
เออ
อืม ค่ะ
เรามาเฮ็ดใส่นะ
เออก็
ค่ะ
เราสิคือดื้อแท้คิดว่านะ
เลย อืมครับ
ค่ะ ประมาณว่าเรามาให้ท่าบ่คะคุณพ่อ
เอ อความ
อืมเพิ่น
อืม
หมายเป็นจั่งซั้น
อืมครับ
ค่ะอันนี้ก็เป็นความฝัน
เรามาเฮ็ดใส่เรา
มาเฮ็ดใส่เราก็เลยกอดซะ
เนาะค่ะ
ว่าเรากล้าบ่นะ
เออ
อืม
พ่อก็เลย
ความ
ค่ะ
ได้กอด
หมายเรา
กอดพร้อมกำนมพร้อม
เออ
ในความฝัน
แต่ว่าเป็นคนรู้จักกันแม่นบ่คะ
คนรู้จักกันทางหลังแล้วเด้กอดทางหลังแล้วเด้
อืมไปกอดทางหลัง
อืม
ครับ
ที่แรกเรามาทางหน้าเราก็มาว่าทางหน้าก็บ่กล้าอิหยังกับเรานะ
อืม
มาแล้วหันหลังเงือกมาหามันสิกล้ากอดกูบ่ความหมายของเรานะ
อืม
ค่ะ
ก็เลย
คุณพ่อ
ในความฝัน
กอด
ก็กอดปั๊บเลย
ก็เลยกอดเราเบิ่ง
กอดพร้อมส่วนปุ๊บเลย
เราสิว่าจั่งใดนะ
ค่ะ
เพิ่นก็บ่ว่าจั่งใด
เพิ่นก็บ่ว่าจั่งใดเพิ่นก็แยกมาจั่งซี้
อืมครับ
แนมหน้าซื่อๆ
เออเพิ่นก็หัว
กอด
ซื่อๆ
กอดพร้อมกำนมพร้อม
เออ
เป็น
สิว่า
กอดกัน
ตัวเลขก็เป็นตัวเลขเป็นตัวใดล่ะคุณพ่อบัด
จั่งใด
กอด กอดก็ กอดแล้วก็กำพร้อมเนาะ
อืม
ค่ะ
มันสิมีเก้าอีกอยู่บ่หนิ
โอ๊ยบ่แน่เด้อคุณพ่อเพราะมันเลขตัวเก่าออกดู๋ๆอันช่วงนี้ครับก็บ่แน่เนาะครับเนาะเพราะว่า
ค่ะ
จั่งว่ากรรมนี่คือเก้าเนาะ
ครับ
ค่ะ
จักสิว่าจั่งใด
กำก็เก้ากอดก็เก้าอีก
นม เป็นหนึ่งก็ได้
ค่ะ
ผู้ลางคนเขาก็ว่าเป็นศูนย์
อืม
หำสองเวียหรือเก้าสองสี่ก็บ่รู้นะ
อืม
กำเก้ากำกอดกอดนี่เก้าแท้100%เนาะคุณพ่อเนาะ
52 เออ
กอดนี่
เออ
กอดก็เก้า กำก็เก้า
กำก็เก้า
นมก็หนึ่ง
เออ
หรือบางคนก็ตีเป็นศูนย์
ตีเป็นศูนย์ก็ได้
00
ค่ะ ก็แล้วแต่ผู้ฝันสิตีเนาะค่ะ
เออ
แต่ว่าที่
มันสิเป็น
สาวนิ้งเว้าก็เว้าสู่ฟังเนาะค่ะ
ครับ
เออแม่น
ก็บ่ได้แนะแนวอิหยังคุณพ่อเนาะค่ะ เพราะว่าตัวเลขนี่ก็เอาตามที่คุณพ่อเพิ่นให้มา
เออ
ครับ
เนาะค่ะ คุณพ่อให้ตัวใดก็เอาตัวนั้นค่ะ
คุณพ่อมีตัวเลขในใจบ่
ฮะ
มีตัวเลขในใจบ่ในความฝันนี่
คันว่ามีเก้าก็ มัก90 91นี่ล่ะ
90 90 91นะครับ90 91เนาะ90 91ก็เป็นตัวเลขใกล้ๆกันเนาะคุณพ่อเนาะ90 91พอในความฝันถ้าตีกันไปแนวทางนี้แล้วเนาะคุณพ่อเนาะกอดกับเก้ากำกับเก้านุ่มกับเป็นหนึ่งหรือ
อืม เออ
ผู้เฒ่า
ว่า
มือเรามันสิเป็นห้าอยู่
ผู้เฒ่ากับเก้าอีกละ
ผู้เฒ่านี่
เลาเฒ่าแล้ว
ผู้เฒ่า
ผู้นั้นกับผู้เฒ่าคือกัน
ครับ
เฒ่า
คุณพ่อกับผู้เฒ่า
เลาเฒ่ากว่าข้อยอีกซ้ำเพราะ
อืม
ค่ะ
ว่าอยู่นำกันแล้วเลาเป็นเอื้อย
อืม
ครับ
อืม สิบ่เก้าเก้าบ่ล่ะบ่าวทองพูน เพราะว่าผู้เฒ่า
<laughs>
ครับ
สองคนหรือ92ไปซั่น
ครับให้คุณพ่อเพิ่นให้ตัวเลขมาเนาะครับเนาะเพราะว่าเป็นแนวทางความฝันของคุณพ่อเป็นโชคเป็นลาภของเพิ่นครับ
เออ ว่าแล้วมันออกหยังก่อน
ว่างหันมันออก98ค่ะคุณพ่อ
98 กับ778
บ่แม่น
กับ
มันซ้ำ
8ก็
79 ค่ะ
7 79
98เด้อ
79กับ 98ค่ะคุณพ่อ
79กับ 98ก็บ่แน่ครับคุณพ่อเพราะว่าตัวเลขออกซ้ำ
91 92นี่ล่ะคือ
91 92เนาะคุณพ่อเนาะ
คันเป็นเก้าเดะ
ค่ะ
91กับ92คุณพ่อมักตัวใด
ฮะ
91กับ92คุณพ่อมักตัวใดแฮง
มัก 92
มัก 92 2นี่มาแต่ไสคุณพ่อ
มากอดสอ
กอด
ผู้เฒ่าสองคน
งคนจั่งซี้นะ
ผู้เฒ่าสองคน
กอดกัน
91 92นี่ล่ะ
91
คันมัน
91
92 ครับ
สิเป็น
ค่ะ คุณพ่อให้มา
91 92
91กับ 92
เออ
91กับผู้เฒ่าสองคนก็ให้เพิ่น FC เพิ่นเอาไปตีเอาเนาะคุณพ่อเนาะเพราะว่าแต่ละคนมันอาจจะตีแตกต่างไปจากคุณพ่อก็ได้แต่ว่าคุณพ่อเพิ่นก็ตีมาให้แล้วครับผม
เออ เออ
บ่91กับ92เนาะคุณพ่อเนาะ90 เอาอยู่คุณพ่อ
แม่ มันก็ผ่านกันไปได้เบิดแหล้วแนว2ก็เป็น0ก็ได้
ครับ ครับ
มัน
อืม
9
เป็นนามสอเนาะ
พ่อครับผม
ค่ะ
หรือสิเอา90 91 92นี่บ่3 ชุด 3ชุดนี่บ่คุณพ่อ
เออเอาสามตัวนี่ล่ะ
เอาสามขุมนี่เนาะคุณ
เอาสาม
91 92 90
พ่อค่ะ
ถ้าฝันคิ้วมันต้องเป็นเก้านะก่อน
เพราะว่าผู้เฒ่าก็เก่าอยู่แล้วเนาะคุณพ่อเนาะกอดก็เก่ากำก็เก่าอีก
เออ
ค่ะ ที่ผ่านมาคุณพ่อก็ฝันคิวค่ะ
เก่านี้
คุณพ่อ
ครับ
ก็
พ่อฝันแม่นค่ะ
ก็เข้าๆออกๆอยู่
ค่ะก็เป็นเรื่องธรรมดาเนาะคุณพ่อ มีเขามีหลุดเป็นเรื่องธรรมดาค่ะ
เออ เออ
ฝันบ่ได้กอดผู้หญิง ก็มันถ้าจะตีไปจากความฝันมันก็หลายตัวเนาะคุณพ่อเนาะ ก็ให้ FC เพิ่นตีซอยกันเพิ่นมีแนวทางก็ให้เพิ่นคอมเมนต์ใต้คลิปเนาะครับเนาะ
อืมๆ ให้เพิ่นตีเบิ่ง
ครับตีซอยกันแต่คุณพ่อเพิ่นก็ตีมาให้แล้วครับ90
ค่ะ
91 92นี่ละเพิ่นว่า3ตัวนี่ละเพิ่นว่า
เออ
เพิ่นมั่นใจอยู่เพราะว่าเก่านี่มาแท้เพิ่นว่าคุณพ่อว่า
ค่ะ ฝันกับฝันบ่ยาวเนาะค่ะ
ครับ
ฝันบ่ยาวฝันแค่นั้น
ค่ะฝันสั้นๆค่ะ
ฝันว่าได้กอดผู้หญิงทั้งหลังแล้วก็กำนุ่มพร้อม
เออ
ค่ะ
นี่ล่ะสำคัญคือกอดแล้วก็กำนี่ล่ะครับ
แล้วก็สิกลมๆลงจั่งซี้นะ
ครับ
ค่ะ
กองก้นขึ้นจักหน่อย
เนี่ยมีก้นก็มีเก่าอีกแล้วคุณพ่อก็ดี
อืม
<laughs>
เก่าก็มาอีกแล้ว
อืมค่ะ ค่ะนี่ก็เป็นแนวทางเนาะค่ะ
ครับ
เป็นแนวทางตัวเลขความฝันในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล
ครับผม
ของ คุณพ่อบุญเนาะค่ะในงวดวันที่
ครับ
2 พฤษภาคม 2567 นี่ค่ะ
ครับ
ก็ขอให้ท่านผู้ชมมีโชคมีลาภเป็นรางวัลใหญ่กับคุณพ่อเบิดสุผู้สุคนค่ะ
ครับ
ค่ะขอบคุณคุณพ่อหลายๆค่ะบ่แพงตัวเลขมาแบ่งปันแนวทาง
ครับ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 
ความฝันให้กับท่านผู้ชมทางบ้านขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณพ่อบุญครับขอบคุณครับสวัสดีครับครับผมหลังจากได้ฟังเรื่องเล่าวความฝันแนวทางดีๆครับผมกับพ่อบุญของเฮาครับผมเป็นคลิปแรกของพ่อบุญเนาะครับเนาะในคลิปนี้ครับผมพ่อบุญเพิ่นฝันดีเพิ่นว่าครับ
ครับครับครับ
แนวทางดีๆในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดวันที่2พฤษภาคม2567ครับผม กับพ่อบุญของเฮาครับผมพ่อบุญคลิปนี้เพิ่นฝันครับผมฝันว่าได้กอดครับผมได้กอดได้กำเพิ่นว่าครับ กำหยังกำนมเพิ่นว่าครับ กอดนี่ก็กอดบ่แม่นผู้สาวหรอกครับเพิ่นว่าเป็นผู้เฒ่านี่ล่ะเพิ่นว่า กอดผู้เฒ่ากอดทั้งหลังแล้วก็ทั้งกอดทั้งกำนมเพิ่นว่าครับกำสองมือเรื่อยเพิ่นว่า คุณพ่อบุญนี่เพิ่นก็ให้เป็นตัวเลขมา3ชุดครับผมเป็น90 91 92เนาะครับเพิ่นฝันว่าได้กำนมเพิ่นว่าครับกำนมผู้เฒ่าเพิ่นว่า กอดทั้งหลังทั้งกอดทั้งกำเพิ่นว่า นี่ก็เป็นแนวทางที่ดีของพ่อบุญในคลิปนี้เนาะครับเนาะ90 91 92ครับผม แนวทางดีๆในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดวันที่2พฤษภาคม2567ครับผมกับพ่อบุญของเฮาครับผมก็ฝากท่านผู้ชมมาไปพิจารณาเนาะครับเนาะ คลิปนี้บ่าวทองพูนก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ครับคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับผมก็ฝากท่านผู้ชมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวทองพูนครับหาคลิปดีๆตัวเลขเด็ดๆมาฝากท่านผู้ชมในคลิปต่อไปเนาะครับ ครับผมก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปของทองพูน Channel ครับก็ขอทุกท่านโชคดีโชคหมานร่ำรวยเงินทองสุขุสุขคนครับคลิปนี้บ่าวทองพูนก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ครับคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับผมขอบคุณครับ